มาแล้วครับมาแล้วครับ ตายแล้วครับ โดนนะครับเต็มๆครับ สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเลยและหมอกจะ มาหายิงปลานะครับหลังจากวันนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่มีประมาณบ่ายสอง บ่ายสองถึงห้าโมงเย็น ก็มาหายิงปลานะครับ เอาเรารู้กันครับมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัว โอเคครับรอลุ้นครับติดตามครับ หาเลาะยิงปลาครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับน้ำแดงครับตรงนี้ เรา ไม่ได้ทำงานนะครับวันนี้ ก็เลยมาเลาะยิงปลาดู ไม่รู้จะเป็นไงนะครับ ครับนี่ครับทางบรรยากาศ รอดูครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับ ก็เลยแบบหายิงดูก่อน ทางอาจจะเละหน่อยเข้าไม่ได้แล้วก็เดินเข้ามานะครับ ทางมันเละครับ โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง ตัวแรกก็โดนแล้วครับ เดิมครับเดิม ไซส์ดีครับ ไซส์ สี่ห้าขีดครับพี่น้อง นี่ครับ ไซส์สามสี่ขีดโอ้โห เกือบจะขาดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ช่อนครับ โอเคครับ ตัวแรกครับตัวแรก ดูว่าเดี๋ยวเผื่อมันโผล่กันอีก มันเป็นทางน้ำไหลลงนะครับตรงนี้ เราก็เลยซุ่มดู มันต้องมีแน่นอนมันต้องรอกินลูกปลาตรงทางน้ำไหลลงนี่แหละครับ คาดการณ์ว่าอย่างนั้น ครับพี่น้อง ตัวมันเล็กนะครับเมื่อกี้ปลาชะโดครับตัวเล็กกว่าปลาช่อนที่ผมยิงเมื่อกี้ ก็เลยไม่ยิงครับปล่อย น้ำไม่ค่อยใสน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ ปลาก็น่าจะไม่ล่องไม่ลอยครับ มาซุ่มดู มาเปลี่ยนหมายมาขึ้นต้นไม้ดูนะครับเมื่อกี้เราเดินยิง มันก็ไม่มีตัวปลาไม่มีไม่ไม่มีรอยครับน้ำมันแดง ฝนมันเพิ่งตกเมื่อสองสามวันนี้น้ำมันไหลลง ต้องรอดูครับว่ามันจะมีตัวขึ้นมาหรือเปล่า โอกาสที่จะเห็นตัวก็น่าจะยากอยู่ครับถ้ามันขึ้นไม่สุดจริงๆ ค่อนข้างหาปลายากนะครับช่วงนี้ ต้องรอให้น้ำใสสักหน่อย ปลาช่อนครับน้องเมื่อกี้ขึ้น บางนี่พอดีครับ ยิงไม่ทัน ตัวดีอยู่นะครับปลาช่อนเมื่อกี้ รอลุ้นครับว่าจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่า ขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็ลงนะครับ เหมือนมันรู้ว่ามันไม่ค่อยโผล่ ชะโด ชะโดป๊อกนะครับตัว สามสี่ขีดตัวไม่ใหญ่ ชะโดมันก็ตัวเล็กเกินตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กกว่าปลาช่อนที่เรายิงได้ ขึ้นสองทีแล้ว โอ้ ลอยเร็วกว่าด้วย ไปทางไหนบุหรี่พี่น้องไม่เห็นละ นี่นะครับไปแล้วครับ ตายแล้วครับ โดนนะครับเต็มเต็มครับ แรดครับแรดแรดแรด แรดจริงๆนี่ครับ ไปทอดครับ แรดครับแรดทอด เต็มหัวเลยครับแรดน้อย ตัวไม่ใหญ่นะครับ พอได้ทอด ทอดส้มตำนะครับ นี่ครับ แรดครับ เมื่อกี้ขึ้นทางนี้ครับจิบเพิ่งจิบทางนี้ ซัดเลยนะครับ ครับแรดครับ กำลังทอดครับไฟกำลังทอด นี่ครับถอดนี้ นี่ครับตัวปลาครับ เดี๋ยวโยนลงมาข้างล่าง นู่นครับ น้ำขุ่นนะครับปลานิลไม่เห็นเลยครับไม่เห็นมีปลานิลครับ คือวันนี้น้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอ่อก็เลย ไม่ค่อยเห็นปลานะครับ ปลาก็หายากหน่อยก็นั่งเฝ้าอย่างเงี้ย วันนี้ยิงไปสองยิงไปสองทีแล้วครับ ยิงไปสองทีแล้วได้สองตัว ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งกับปลาแรดตัวนึงนะครับ ปลาไม่ค่อยขึ้น ฝนมันเพิ่งลงครับฝนฝนมันลงมาแล้วก็ น้ำมันแดงนะครับน้ำมันแดงมาก ก็เลย ไม่ค่อยเจอปลา รอจังหวะมาครับนานๆ ก็เห็นปลาช่อนขึ้นบ้างปลาชะโดขึ้นบ้าง ปลาชะโดตัวไม่ใหญ่ครับตัว สองนิ้วสามนิ้ว ก็เลยไม่อยากยิง ตัวเล็กกว่าปลาช่อนที่เรายิงได้อีกนะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าจะมีให้ยิงอีกไหม นี่เป็นวันว่างๆนะครับ วันว่างๆหลังจากที่ เราไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับ ก็ เผื่อ มีคน อยากติดตามว่าเอ้ย เราไปไหนหายไปไหนเราไม่ได้หายไปไหนนะครับเนื่องด้วยเรามีภารกิจ งานเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ออกมา หาล่าให้ พี่น้องได้ชมนะครับ ก็โอเคครับเราติดตามครับตัวต่อไปจะมีป่ะ โอเคครับ เราไม่ควรขึ้นปืนแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ลดปืนแล้วก็ลงนะครับอันนี้เรามี safe เรามั่นใจใน safe มั่นใจในอุปกรณ์ครับลองครับ เดี๋ยวจะลงที่หมายใหม่ดู แรดดงแรดดง ทางก็จะเป็นป่าๆนะครับแถวนี้ ไม่ได้ยิงครับ มันเห็นนะมันเห็น เราดิ้นแรงด้วยเหรอครับ มันก็เลยเห็นเรา โอเคครับรอลุ้นไหม ใจนึงก็อยากยิงใจนึงก็ไม่อยากยิงครับตัวเล็ก ตัวเข้าแขนนี่จะยิงอยู่นะครับ นี่เห็นไหมตัวเล็กนะครับ ถ้ายิงก็ยิงได้นะครับ ก็จะยิงไปทอดดีครับ ยังวิ่งอยู่นะครับเนี่ย อ๋อยิงก็ยิงครับ เดี๋ยวไปทอด แล้วตัวนี้ปลาช่อน โอ้ย ไม่โดนนะครับ โอ้ ยิงปลาช่อนไม่โดนครับ โอ้โห พลาดไปแล้วครับหนึ่งครั้ง โอ้โหไม่น่าพลาดเลยพี่ปลาช่อน ตัวเช่าชะโดน้อยนี่ครับแต่ว่ามันเป็นปลาช่อน โหพลาดได้ไง ข้ามหัวเฉยเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ เราไม่ได้เล็งเผื่อเรากล่าวว่ามันจะขึ้นมาสุดๆนะยิงแล้วมันมันมันข้ามหัวไปนะครับไม่โดน เสียดายนะครับปลาช่อนแต่ตัวไม่ใหญ่มากแล้วครับ รอลุ้นตัวใหม่ก็ได้ครับ โอเคครับ ติดตามครับ ปลานิลไม่เข้าเพราะปลาชะโดมันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ชะโดน้อย ไซส์สามนิ้วนะครับ ใช้ปลาเกลือ มันขึ้นมาแล้วมันลงไวนะครับมันมันไม่ได้โผล่ขึ้นนะ มันขึ้นมาจิบแล้วก็ลงปุ๊บเลยนะครับ เหมือนมันระแวงไงไม่รู้ครับ รอดูครับรอดู นู่นนะครับ อันนั้นปลาช่อนขึ้นแล้วลงไวมากปลาช่อน ปกติมันจะขึ้นโผล่จิบน้ำแล้วก็ลงนะอันนี้ขึ้นแบบ จิบปุ๊บม้วนตัวลงมาเลยครับ ไม่มีโอกาสได้ยิงเลย มีชะโดน้อยครับ กวนอยู่นะ ก็เลยไม่ค่อยอยากยิงมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้สักนิดเนี่ยน่าจะดีครับเนี่ยมันตัวเล็ก